จะเดินทางไปต่างประเทศทั้งที หากเกิดเหตุสุดวิสัยทำให้เที่ยวบินล่าช้า โดนเลื่อน flight
หรือถูกยกเลิกเกิน หก ชั่วโมง
สิ่งเหล่านี้เราขอเคลมได้นะ ใครที่ต้องรอเครื่องบินนานเกิน หก ชั่วโมง จากสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ เช่นจากพายุ หิมะ หรือเครื่องบินขัดข้อง หรือสนามบินปิดเพราะพนักงานสายการบิน เราสามารถขอเคลมได้นะ นอกจากนี้ในกรณีการพลาดต่อการต่อเที่ยวบินจากการทรานสิต เช่น เราจะบินจากกรุงเทพไปอเมริกา แต่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ไต้หวันก่อน แต่สายการบินออกจากกรุงเทพล่าช้าทำให้เราเปลี่ยนเครื่องที่ไต้หวันไม่ทัน และเราต้องรอเครื่องใหม่ที่จะบินไปอเมริกานานเกิน หก ชั่วโมง แบบนี้ก็ขอเคลมได้นะ วิธีการเคลมก็มีขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ โดยใช้แค่เอกสาร สี่ อย่างต่อไปนี้ หนึ่ง เคลมฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหม ส่วนนี้ดาวน์โหลดได้ที่เว็บ MSIG ได้เลย สอง จดหมายแจ้งจากสายการบิน ที่ระบุถึงสาเหตุของการล่าช้า
อย่าลืมนะคะ เอกสารนี้สำคัญมาก ต้องขอมาจากสายการบินให้ได้
สาม ตั๋วเครื่องบินและ boarding pass ทั้งหมด สี่ สำเนาพาสปอร์ต บัตรประชาชน และ book bank แล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดไปที่บริษัทหรือเว็บไซต์ของบริษัทได้เลยนะคะ ประกันเดินทาง MSIG Travel Easy เขารับประกันความสุขทุกการเดินทางค่ะ เพราะเขามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน MSIG Assist ที่จะให้คำปรึกษาด้านการเดินทางและการแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลกเลย ต่อจากนี้จะเดินทางไปไหนก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว